สวัสดีค่ะ พบกับคลิปกินแซ่บยั่วๆเด้อค่ะมื้อนี้ นี่แหละค่ะของแซ่บตำตีนไก่ค่ะบ่บ่หลายอื้อหืออืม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 ผักผักกาดนะคะตำตีนไก่ใส่เอ่อวุ้นเส้นใส่บักฮุงกินผู้เดียวกินได้ก็ได้เนาะค่ะเนาะนี่วุ้นเส้นค่ะอืมอืมผักมาก รั่วมากอืมมีหมูยอด้วยนะคะ มากินน้ำกันเด้อแซ่บแซ่บพี่น้องอืมไม่กรอบนะจริงสิบ่ะจะเขากำลังฮิตกันนะอืมแซ่บมากมากินน้ำกันด้วยค่ะ ของแซ่บขึ้นอยู่กับผู้หมักคนนะแซ่บไปหลีโอ้ยลืมมันมะกอกว่าอืมแซ่บๆยั่วๆอืมอืมแซ่บมากค่ะ ขอบคุณด้วยค่ะที่มารับชมคลิปมื้อนี้ไม่แต่บ่มีคลิปหยังคลิปกินแซ่บเนาะค่ะวันนี้เนาะตำเองแซ่บเองสุดยอดแล้วพ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่แล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ